เมนูนี้ก็ไม่ยาก ถุงทองชื่อเป็นมงคลเหลือเกินค่ะ
ไม่ยากครับ ครับ
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าจะทำนะ เพราะว่าถ้าวันทีเนี่ยญาติผู้ใหญ่เราเนาะวันเกิดวันมงคลเราสามารถให้ลูกของเราร่วมกันทำ
ครับ
นำไปมอบให้นี่เขาทำเองนะแล้วก็เป็นสิ่งมงคลด้วยนะคะ
มอบให้ครับ
ถุงทองมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ก็ถุงทองที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้นะครับก็จะมีเนื้อหมูกับเนื้อกุ้งสับละเอียดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พวกผักก็จะมีแครอทนะครับ
แครอทสับ
มีเผือกนะครับ
อืม
มีถั่วลันเตาแล้วก็มีข้าวโพด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ
อ๋อเป็น
ที่เราจะต้องใช้ ผสม
เหมือนยืนพื้นนะ
ปรุงพื้นนะครับเครื่องปรุงก็จะมี
ค่ะ
ซีอิ๊วขาวนะครับมีน้ำมันหอยเล็กน้อยแล้วก็ซอสปรุงรส
ค่ะ นี่คนละตัวกันใช่ไหมซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรส
เกลือน้ำตาล ครับผม
อืมเกลือน้ำตาลนะคะ
นะครับ
ก็ไม่ยากนะคะแล้วก็มีเอ่อตัวนี้คือแผ่นแป้ง
ครับผม แผ่นแป้งแผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะครับ
อือฮึค่ะ
แล้วก็ใส่ครีมเล็กน้อยนะครับเพื่อความ เพิ่มรสชาติของ
อืมค่ะ ให้มันมัน
ตัวถุงทองนะครับ
ครีมครีมนี่คือครีมยังไงคะหาจากไหน
ครีมครีมครีมจืดนะฮะครีมจืด
อ๋อครีมจืดที่ที่เขาขายกันนะคะอ่ะแล้ววิธีการทำเริ่มต้น
ครับผม ก็เริ่มต้นเลยนะครับก็จะมีใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะครับ
อ๋อตั้งกระทะเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลย
นะครับตั้งกระทะ ก็
เมนูนี้ทานได้กี่คนคะ
เมนูนี้ผมจะทำสำหรับมันก็หก ทำหกถุงนะครับ
หกหกถุงนะห่อได้หกถุง
ครับผม ก็สามคนนะฮะ
ค่ะ ปริมาตรก็
ครับผมก็กระเทียมรากผักชีกระเทียมพริกไทยหนึ่งช้อนนะครับ
ค่ะหนึ่งช้อน อืมเอาไปลงก่อนเลยนะคะเหมือนเจียวกระเทียมไปก่อน
ครับผม แล้วก็ใส่เนื้อหมูนะครับ
ค่ะ โอ้เนื้อหมูนี่ก็ประมาณร้อยห้าสิบนะ
เนื้อหมูร้อยกรัมฮะ
อ๋อ
ร้อยกรัมเนื้อกุ้งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ
อืม อื ม ร้อยกับร้อยห้าสิบกรัมนะคะหมูกับกุ้ง
ครับผม
โอ้โห
ต้องผัดให้
ค่ะ
เนื้อหมูกับเนื้อกุ้งเนี่ยกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยให้เข้ากันก่อนนะครับ
ค่ะ คือไฟนี่ตั้งไงคะกลางกลาง
ปานกลางฮะปานกลาง
ปานกลางนะไม่ไม่ร้อนเกินไป
ไม่แรงเกินไปนะเพราะเราไม่ต้องใช้ไฟแรง
ค่อยๆค่อยๆผัดไปเรื่อยๆอือฮึค่ะ
ครับ เพราะไฟแรงแล้วเดี๋ยวพวก เครื่องปรุงเนี่ยจะไหม้ซะก่อนนะครับ
อืม อ่าเริ่มเริ่มใกล้ค่ะสีเริ่มได้แล้วนะคะ
ครับผม
เป็นการฝึกการสังเกตของลูกเหมือนกันนะคะเวลาลูกเราช่วยครัวอย่างนี้ให้เขาสังเกตอาหารที่ก่อนจะลงไปทำแบบดิบสีมันเป็นยังไงเวลามันใกล้จะสุกสีมันเป็นยังไงเป็นการสังเกตทุกขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง
ครับผม อันนี้เราก็จะใส่เผือกนะฮะ ต้อง
โอเค
อ สิ่งที่สุกช้ากว่าเราก็จะใส่ลงไปก่อนเช่นเผือกกับแครอทนะฮะ
อันนี้จะสุกช้าหน่อยใช่ไหมก็ต้องรีบลงไปก่อน
อันนี้จะสุกช้ากว่าครับผม
สำคัญนะคะขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมันเป็นเคล็ดลับความอร่อย
ครับผม
ผัดเป็นลูกเต๋านะปริมาตรเยอะแค่ไหนคะประมาณถ้วยหนึ่งถ้วยเล็ก
ก็ประมาณสัก ห้าสิบกรัมนะฮะห้าสิบกรัม
ๆค่ะ เผือกนะคะแครอท
เกลือแครอทนะฮะข้าวโพดนะครับ
ค่ะ โอ้โหได้ผักเยอะเนาะได้สีสันด้วย
ครับผม
เผือกก็สีขาวแครอทสีส้มข้าวโพดสีเหลือง
ครับผม ครับ
เริ่มสีสันน่าทานแล้วนะคะ ขาดสีอะไรอีกไหมคะลองดู
แล้วก็ถั่วลัน่เตานะครับ
<laughs> นี ถั่วลันเตา เด็กๆหลายคนบอกไม่ชอบทานผักนะคะเมนูนี้มันซ่อนอยู่ในถุงค่ะ
ครับผม
<laughs> แล้วมีผักเยอะมาก
ต้อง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 หัดให้เด็กทานผักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็เครื่องปรุงนะฮะ
อืม ค่ะเครื่องปรุงมี
เขาจะเป็นซอสปรุงรส
อืม
ประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับ
ค่ะ
ซีอิ๊วขาวก็ครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชานะคะ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
เล็กน้อยนะ
อืม แล้วก็พริกไทย เอาน้ำตาลนะคะ
น้ำตาลนะฮะ
ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ
ครับผมอย่างละครึ่งช้อนนะครับ
ค่ะ เด็กๆน่าจะชอบเมนูนี้เป็นพิเศษขณะทำนะคะเพราะว่าสีสันมันจะค่อนข้างหวานกุ๊กกิ๊ก
ครับผม
นะแล้วก็มันจะมีกลิ่นของเนื้อหมูเนื้อกุ้งผสมกันด้วย
แล้วก็ใส่ครีมนะฮะ
ครีมนะคะเออ
ครีมนี่จะเพิ่มความมันของของตัวเครื่องปรุง นะครับ
ชูรสชาติขึ้นมานะคะ
ครับผม แป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพดด้วย
แป้งข้าวโพดเล็กน้อยที่จะใส่ลงไปเพื่อที่จะให้ตัวเนื้อสัตว์แล้วก็พวกผัก แล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยเกาะติดกัน
ค่ะ มันเพิ่มความเหนียวใช่ไหมความยืดหยุ่นของมัน
ครับผม
อืม จริงๆตรงช่วงนี้นะคะฝึกความใจเย็นของลูกเราด้วยเพราะเด็กหลายคนบอกอยากให้สุกเร็วๆสุกเร็วๆนะเด็กหลายคนก็จะเปิดไฟแรงเลย
อันนี้คือต้อง คือ ไส้เนี่ยเราผัดเอาไว้ถ้าเหลือก็เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะฮะถึงเวลาเราอยากทานเราก็สามารถเอามาห่อ
อ๋อ
ในใบ
อืม
แป้งแผ่นแป้งได้นะฮะ
ค่ะ ก็เหมือนก็ทำทิ้งไว้ก่อน
นะครับ
เรียบร้อยไหมคะ
เดี๋ยวขอผมชิมสักนิดนะฮะเพราะผมติดเวลาทำอาหารแล้วต้องชิม
แหน่ ต้องชิม เราจะได้รู้ว่ารสชาติมันพอดีไหม
อืม ฝีมือยัง
ยังคงอ่ายังดีอยู่นะ
ใช้ได้อยู่
เดี๋ยวอาจจะช่วยชิมให้ท้ายรายการนะคะ <laughs> ไม่อนุญาตก็กำลังจะขออยู่นี่ <laughs> อ่าโห กลิ่นดีค่ะ
นี่คือวิธีขั้นตอนการผัดไส้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ผัดไส้อืมอืม แต่ช่วงผ่านอันก็เห็นว่าเด็กๆก็สามารถทำได้
เป็นไงครับคุณแอนหอมไหมครับอืม
อ๋อ <laughs> แหม
ครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้อ่า อ่าน้องอ่าห่อนะครับ
ค่ะแผ่นแผ่นห่อนี่เขาเรียกแผ่นอะไรนะคะ
แผ่นแป้งปอเปี๊ยะฮะ
แผ่นแป้งปอเปี๊ยะนี่เหมือนแผ่นโรตีสายไหมที่ซื้ออยุธยานะคะ
แบบเดียวกันนะครับแต่แผ่นแป้งโรตีสายไหมจะหนากว่า
อ๋อ
จะขอน้ำมันนะ
อ่า ขั้นตอนการห่อนี่ต้องทำยังไงคะเชฟ
คือเนี่ยตอนนี้สำคัญที่จะให้เด็กเนี่ยรู้จัก ใช้ฝีมือ
ความประณีตนะ
ครับผมก็คือจะจับจีบของแผ่นแป้งนะฮะ เขาจะจับจีบให้ให้เข้ามาด้วยกัน
อ๋อแล้วนี่คือ
แล้วก็จะเอาใบผักนะฮะเป็นใบกุยช่ายนะฮะ
ใบกุยช่าย
หรือใบหอมก็ได้นะฮะ
ใบกุยช่ายนี่ต้มแล้วยังไงเหมือนเหมือนลวกแล้วนะคะ
ลวกฮะใช้ลวกเฉยๆนะ
อ๋อแล้วก็มัด
ครับผม
นี่แหละความใจเย็นอยู่ตรงนี้นะคะถ้าดึงแรง <laughs> ใบกุยช่ายก็ขาด
อันนี้จะเหนียวฮะไม่ไม่ไม่ขาดง่ายครับผ้ม
อ๋อเหรอฮะโอ แล้วก็ตัดเพื่อความสวยงาม
ครับผม
อือหือ การห่อเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์รบกวนให้ห่อให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้อันนี้ก็จะได้เป็นรูป ถุงทองที่สวยงามนะครับเนี่ยนะครับ
ถุงทองค่ะ อืม ได้แล้วหนึ่งถุงนะ
ครับผม
ก็คือเอาไว้ตรงกลาง
ครับ
เอาเครื่องไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็พับครึ่ง
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ไม่ต้องใส่ไส้เยอะนะ
พับจากขอบมา
เอาจับจากขอบขอบใช่ไหมฮะ
ครับผม
ค่ะ
เหมือนทับซ้อนจีบใช่ไหมฮะ
เหมือนจีบค่ะ
พับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไป
ก็จับจับเข้ามานะครับจับเข้ามาจับจีบเข้ามา
อืม ค่ะ
ขนาดนั้น
อืม อ่านะคะลองดูค่ะฝึก ถ้าเป็นเด็กเล็กๆนี่ช่วงนี้ก็สามารถช่วยได้นะน้องประมาณ
ทำได้ครับทำได้
ห้าขวบสี่ขวบห้าขวบ
ผมเชื่อว่าเด็กประมาณห้าหกขวบเนี่ย
ทำได้นะ
ต้องต้องสนุกกับอันนี้แน่นอน
เนอะเขาจะมีสมาธิมากเลยที่สำคัญตัวกล้ามเนื้อกล้ามเออไอก้อนเล็กเนี่ยมัดเล็กของเขาเนี่ยได้ใช้ทำงานด้วย
ครับผม
ค่อยๆได้ขยับนิ้วทีละนิดทีละนิดนะคะสมาธิก็เกิดด้วย อืม แล้วมันจะลุ้นนะการทำอาหารเนี่ยเหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะคุณผู้ชมเด็กๆจะคอยดูว่าอ๋อเหรอถ้าผ่านความร้อนแล้วมันจะเป็นยังไงมันคือเรื่องของธรรมชาติจริงๆมันเป็นอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไงต่อเด็กจะได้เพิ่มความช่างสังเกตความเรียนรู้ความอยากรู้อยากเห็นอยู่เสมอเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ทำกัน
ทำสัก ถุงก่อน คือที่ผมเลือกเมนูนี้มาเนี่ยก็อยากจะให้เด็กรู้จักว่านี่คือของว่าง
ค่ะ อืม
สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่
อ๋อ
มี
ค่ะ
ชื่ออยู่ในในตำตำรับของอาหารไทย
ใช่
นะครับ
เป็นเป็นคุณปู่คุณยาย
คือถุงทอง
สมัยโบราณนี่ท่านทานอะไรดูแบบว่าถ้าเด็กๆแบบนี้สมัยนี้จะบอกว่าทานอะไรไฮโซจังเลยของว่าง
นะครับ คืออันนี้เป็นของประดิษฐ์ประดอยที่
ของเรากินขนมก๊อบแก๊บ
ชาววังนะครับเป็นชาววังที่
อืม
สมัยก่อนนี้ทางพวก ในวังเนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่าคงจะด้านด้าน
ค่ะ
ครัวเขาเนี้ยนะเขาคงจะ
ค่ะ ปราณีต
อ่ารู้จักคิดขึ้นมาว่า
ค่ะ
จะเอาอะไรมามาทำให้อ่าถวาย
อือฮึ ค่ะ
อ่า ท่านอ่า ลูกท่านหลานเธอในวังได้ได้ทานของว่างกันอะไรเงี้ย
ท่านไหน ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีทุกหลายอย่างจะมีกระทงทอง
อืม
มีถุงทองมีช่อม่วง
อืมโอ้เราทำให้เด็กๆไทยได้รู้จัก
อะไรเงี้ยนะฮะมีปั้นคลิปอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเขาคิดประดิษฐ์ขึ้นมาที่จะทำออกมาเป็นอาหารชาววังเป็นของว่างนะฮะอย่างข้างข้าวเผือกอะไรต่ออะไรต่างๆพวกเนี้ย
ค่ะ อืม อืม โอ้ชื่อหลายชื่อแอนรู้จักแต่อีกหลายๆชื่อแอนก็ไม่รู้จัก แต่อาจจะเออเราอาจจะเคยทานแต่ไม่เคยรู้ว่ามันคืออะไร
<laughs> นะครับ ครับผม
แต่ดีนะคะเราทำให้เด็กยุคใหม่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยๆเนาะ
ครับผมได้ได้เรียนรู้นะเพราะว่า ของว่างพวกเนี้ยนะส่วนมากแล้วเนี่ยจะ
ค่ะ
ขั้นตอนการทำเนี่ย
อืม
เราไม่ต้องไปสั่งวัตถุดิบจากเมืองนอกก็จะมีเป็นพวกผักในที่อยู่ขึ้นในประเทศเรา
ค่ะ หาง่าย
นะครับสามารถหาได้ง่ายในลักษณะนี้
เป็นการหาสิ่งรอบตัวง่ายๆแต่มาทำให้ดูดีและปราณีตดูมีราคาขึ้นมา
ครับผม ครับ
เห็นไหม
บางที คนสมัยก่อนเนี่ย ที่บ้านเนี่ยจะมีสวนครัวไว้เลย
ปลูกเอง
เรียกว่าทำกับข้าวเนี่ยไม่ต้องไปตลาด
ค่ะ
นะสามารถที่จะทำกับข้าวได้ได้ได้เลยหาเครื่องปรุงอยู่ในบ้านได้เลย
ค่ะ
มีพริกหอมกระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดอยู่รอบบ้านหมด
อืม ที่สำคัญสะอาดด้วย เพราะเราปลูกเอง
ครับผม
เราไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรด้วย
ถูกต้องครับ
เด็กๆนะได้เรียนรู้เพราะจริงๆพวกนี้เป็นเสน่ห์เสน่ห์ปลายจวักอย่างหนึ่งนะ ถ้าลูกของเราจะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายทำได้หมดนี่เชฟทำเป็นตัวอย่างค่ะเอาผักลงไปดู
ครับผม
<laughs> ว่าน้ำมันดีหรือเปล่า
อ่าเพราะว่าอ่าอันนี้ถ้าร้อนจัดไปแล้วจะทำให้แผ่นแป้ง
มันจะไหม้
ไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม เอาผักโยนลงไปก่อนนะคะ เป็นอีกหนึ่งเทคนิค
ครับ
วันนี้แอบแอบลอกเทคนิคเชฟไปหลายอย่างแล้ว <laughs> อืม โอเค ดูเหมือนเริ่มได้แล้วนะคะ จังหวะทอดเดี๋ยวจะรบกวนเชฟวางลงไปให้ดูนิดนึงเพื่อเผื่อบางทีเราดูเนี่ยจะได้เป็นเทคนิคให้เด็กๆที่บ้านจะได้ไม่ต้องกลัวน้ำมัน
ครับผม ครับ แตกแล้วห่อใหม่อันแตกห่อใหม่
ถ้าวางถูกวางดีเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวน้ำมันนะ
อืม
อ๋อ นี่ ต้องค่อยๆ พับครึ่งนะคะ ย้ำอีกครั้งพับครึ่งแล้วก็จับจีบมุม พอจับจีบมุมได้ปุ๊บก็เอาใบกุ้ยช่ายมัดนะคะ โอเคแสดงน้ำมันเริ่มได้แล้วใช่ไหมคะเชฟ
ได้แล้วครับได้แล้ว
อันงั้นเราเราเราเริ่มทอดเลยก็ได้นะคะ
ครับ
อืม ตอนนี้เราเริ่มนิยมวัฒนธรรมไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่บอกย้ำทุกครั้ง เอ อี ซี ใกล้เข้ามาแล้ว ดังนั้น
กดไปที่ผมทอดเนี่ย
ความเป็นหนึ่งเดียวจะเหมือนกันไปหมดค่ะ วัฒนธรรมต่างๆจะข้ามเข้ามา ถ้าเรายิ่งรู้จักวัฒนธรรมไทยได้ลึกแค่ไหน ความเป็นเอกลักษณ์ของเรานี่มันจะฉายเด่นขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้ แป้งอ่ะ
ดังนั้นเนี่ยช่วง
ไม่
มันจะ
นี้เขาจะ
เป็นไร
ถ้าแข็งบอกให้เขาเอาไปนึ่ง
ค่อนข้างนิยมให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมไทยๆ เพราะไหนทุกอย่างมันกลืนกันไปหมด
อันนี้เอ่อ
ถ้าเรารู้อะไรดีๆก็ยิ่งดีค่ะ
ครับขอโทษนะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นถุงทองนะครับพร้อมที่เราจะลงทอดแล้วนะครับ
ไม่เป็นไร โอ้ค่อยๆวางเห็นไหมคะมีการสะบัดปลายมือนิดหน่อย
ครับผม
อืม ปึ๊บ
คือลักษณะการทอดเราก็
ค่ะ
ต้องดูภาชนะที่เราทอดด้วยว่าเราไม่ควรที่จะ ใส่เยอะเกินไปถ้าใส่เยอะเกินไปแล้วมันจะแน่นนะฮะ
แล้วมันจะติดกันใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมน้ำมันก็เหมือนกันประมาณให้มันท่วมๆแบบท่วม
ครับผม ให้ท่วมนะครับ
แบบ deep fry นะคะ
ครับ
ทอดนานไหมคะตัวนี้
ใช้เวลาเวลาทอดประมาณไม่ถึงสองนาทีก็จะสุกแล้วนะฮะ
แต่ว่ามันจะใช้ระยะเวลานานกว่าเกี๊ยวกระเบื้องถูกไหมคะเกี๊ยวกระเบื้องมันแป๊บเดียว
ก็ใช้เวลาเตรียมเครื่องนานกว่าเกี๊ยวกระเบื้อง
มันหมายถึงจังหวะการทอด
อ๋อนานกว่าเล็กน้อยครับ ห่อไปอีกห่อครับ
อืม แล้วเราจะดูได้ยังไงคะว่ามันใกล้จะ
เนี่ยฮะก็ดูลักษณะเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นสีแล้วนะฮะ
จากสีขาวๆนะถุงขาว
ครับผมจากสีขาวจะขึ้นเป็นสีเหลืองทองนะฮะ
ๆอือหือ
ก็เป็นจะเป็นที่มาของถุงทอง
อ๋อมันสีเหลืองทอง
นะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของสารอาหารข้างในนี่มีประโยชน์เยอะมากนะคะเพราะว่าทั้งเนื้อสัตว์ในส่วนของโปรตีนก็ได้ ในส่วนของผักเนี่ยก็ได้ผักหลายอย่างหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเผือกเอยข้าวโพดเอยถั่วลันเตาเอยแครอทเอยโอ้โหหลายอย่างค่ะแป้งได้ส่วนของคาร์โบไฮเดรตเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของลูกวัยคิดอยู่แล้ว อืมนะคะ จังหวะนี้ถ้าตั้งแต่ต้นให้คุณลูกช่วยก็จริงๆก็ช่วยได้ตั้งแต่ต้นเหมือนกันนะคะเชฟ
ครับผม
ตั้งแต่ช่วงของการค่อยๆปรุง
ตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่การหั่นของเลยนะฮะ
อืมเตรียมไว้ก่อน
การหั่นของผักพวกผักพวกอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมจะสังเกตได้เด็กๆถ้าเป็นนั่นนะจะชอบเล่นขายของ นะเอาพวกผักบุ้งเอาพวกผักต่างๆเนี่ยมาหั่นเล่นกันอะไรต่ออะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ อืม สนุก
ที่ผมพูดนี่เพราะว่า ผมมีพี่สาวกับน้องสาวเป็นผู้หญิง
อ๋อ ก็ชอบเอามา
<laughs> ครับผม
หั่นขายของกัน
ครับผม
แหม่จริงๆว่าเป็นเมนูที่ทำเสร็จแล้วได้ขายได้จริงด้วยนะ <laughs> ถ้าทำเป็น
ครับผม
เรื่องของการหั่นนี่เด็กๆได้เรื่องของการกะปริมาณนะท่านผู้ชมเรื่องของการกะเพราะว่าจะเห็นว่าไอ้พวกไม่ว่าจะเป็นตัวเผือกเนี่ยนะคะเขาจะหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆพอดีพอดีพอดีเรื่องของการกะปริมาณการวัดนะคะ
ใช่
สำหรับถุงทองเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นชื่อที่มงคล
เป็นชื่อมงคลนะ
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกสามารถร่วมทำกันได้ที่สำคัญ
แล้วก็เป็นอาหารว่างที่อ่าทานเล่นได้ได้ได้อร่อยด้วยนะครับ
ค่ะ อืมที่สำคัญนะคะเราสามารถประสานความสัมพันธ์ในครอบครัวได้และอีกไม่นานที่เห็นบอกว่าจะมีกิจจัดกิจกรรมดีๆถูกไหมคะ
ครับผมวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เราจะมีอ่าเชิญอ่าคุณลูกกับคุณแม่ไป อ่าร่วมกิจกรรมที่โรงแรม thetwin ทาวเวอร์ก็คือแข่งขันอ่าทำถุงทองกันนะครับ
อืมนะยี่สิบห้าสิงหาคมนะคะเป็นวันเสาร์ค่ะดังนั้นวันเสาร์ว่างๆแทนที่จะพาคุณลูกไปเดินช้อปปิ้งลองหาสักเสาร์หนึ่งอย่างเสาร์ยี่สิบห้านี้ที่
ครับผม
thetwin ทาวเวอร์เขาก็จัดงานนะคะมาทำเมนูนี้ด้วยกันได้ลงมือปฏิบัติจริงเหมือนอย่างนี้เลยใช่ไหมคะเชฟ
ครับผม ทำเลยครับให้ให้ให้ทำจริงเลยนะครับ
ให้กลับบ้านไปทานด้วยไหมคะ
ครับ คือต้องต้องแข่งขันด้วยนะครับแล้วก็จะมีรางวัลติดติดมือกลับบ้านด้วยนะครับ
อ๋อ ละ คืองี้เราเรารับมาแล้วก็มาแข่งขันกันเหรอคะว่าใครจะทำรสชาติ
ครับผม รสชาติได้ดีแล้วก็ ทำได้สวยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
โอ้ นี่รางรางวัลมีให้รางวัลอะไรฮะ
ก็รางวัลเป็นเงินสด
แอบถามหน่อย
ที่หนึ่งก็จะเป็น ห้าพัน บาทนะครับ
อืม
แล้วก็รางวัลที่สองที่สามก็ไล่กันลงมานะครับ
ได้เรียนรู้วิธีในการทำอาหารอร่อยๆแถม
นี่นะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวผู้ช่วยผมก็จะจัดลงจาน
ถ้าได้ชนะเลิศได้รางวัลได้เงินกลับบ้านด้วย
ครับผม
อืมค่ะ ก็คือว่าระระยะเวลาที่เราจัดงานถ้าไปเข้าร่วมนี่ต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะเชฟ
หมายถึงระยะเข้าแข่งหรืออะไรนะ
เวลาเราเข้าไปในการแข่งขันอ่าโดยประมาณช่วง
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอ้ไม่นานด้วย
ครับ ครับผม หนึ่งชั่วโมงนี้ก็ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ จุดประสงค์ในการจัดงานล่ะคะเชฟ
จุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้ ลูกและแม่เนี่ยมีความรักใคร่ซึ่งสมัยนี้ผมมองดูแล้วว่า แม่ไปทำงานคุณแม่ไปทำงานคุณลูกไปเรียนหนังสือ
อืม มันแยกกันค่อนข้างเยอะ
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยที่บ้านเนี่ยตอนเย็นถึงจะมาเจอกันอะไรต่างๆก็เลยอยากจะให้ลูกกับแม่เนี่ยนะครับมีความ
ค่ะ
มีสายสัมพันธ์มีความผูกพันกันมากขึ้น นะฮะ
อืมแม่ลูกได้เขาเรียกมีความผูกพัน
ได้ได้อ่าได้อบอุ่นได้อยู่ด้วยกัน
ผ่านกิจกรรมดี
อ่าได้ร่วมกิจทำกิจกรรมด้วยกันอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ๆอืมได้คอยช่วยเหลือกันเนอะแม่ทอดลูกช่วยปรุงช่วยจับแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ในลักษณะนั้นครับ
แล้วถ้าสนใจสมัครได้ที่ไหนบ้างคะเชฟ
ก็ที่ ติดต่อไว้มีเบอร์ของโรงแรมนะครับ
ค่ะ
ศูนย์สอง สองหนึ่งหก เก้าห้าห้าห้านะครับ
อืม
หรือจะติดต่อไป เบอร์เนี้ยแหละครับโอเปอเรเตอร์ก็จะเป็นคนจัดการเรื่องการติดต่อให้ว่าอาจจะติดต่อสะดวกยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะก็คือว่าเราติดต่อไปเลยนะคะที่เบอร์นี้
ครับผม เบอร์นี้เลยครับ
ค่ะแล้วก็เป็นลูกๆวัยคุณพ่อขอให้เป็นคุณแม่กับคุณลูกถูกไหมคะเป็นคู่เรารับสมัครเป็นคู่
ครับผม ครับเป็นคู่
จากคุณแม่ไปสมัครเองหรือคุณลูกดูอยู่บอกแม่ไปกันเถอะ <laughs> คุณลูกโทรมาเองเลยก็ได้ย้ำเบอร์โทรอีกหนึ่งครั้งนะคะศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หก เก้า ห้า ห้า ห้านะคะก็สามารถติดต่อมาได้ในการร่วมสมัครเมนูการทำถุงทองย้ำอีกครั้งจะได้เช็คเวลากันได้นะว่าเอ๊ะว่าวันที่เขาจัดเราจะว่างหรือเปล่าเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะเมนูที่จะทำคือเมนูถุงทองนะคะเป็นเมนูไทยๆและตอนนี้เสร็จแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือ
นี
ถุงท่องนะครับ
ถุงทองนะมีการจัดตกแต่งจานด้วย
ครับผม
เรียบร้อย โอ้โหแต่อ๋อสีก็คือสีประมาณนี้นะคะเราก็ทอดให้ประมาณนี้
ครับผม สีประมาณนี้นะครับ
อืมเคล็ดลับความอร่อย เผื่อคุณผู้ชมดูอยู่เดี๋ยวไปสมัครจะได้เอาลอกเคล็ดลับไปแข่งกันเลย
ก็ ก็เคล็ดลับความอร่อยก็คือเนื้อหมูเนื้อกุ้งนะครับอ่าต้องสด
<laughs> ค่ะ
สะอาดแล้วก็อ่าพวกผักต่างๆก็จะต้องสดด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆก็ทุกอย่างต้องสดหมดนะครับ
อืม อืมของสด
นี่คือเคล็ดลับเคล็ดลับของความอร่อยนะครับ
ค่ะ พูดง่ายๆว่า
เพราะของอะไรถ้าสดแล้วเนี่ยอร่อยหมดทุกอย่าง
นี่นะ
นะครับ